รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บทกำหนดโทษถูกต้องไหมครับบทลงโทษถ้าท่านเปิดดูนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งต่างๆนะครับจะอยู่ คือเดินถือป้ายนะครับแต่ก่อนก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่ากิจกรรมบิ๊กเดย์นะครับ ซึ่ง
สำหรับลักษณะของการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเลือกตั้งระดับต่างๆก็ขอเรียนว่าในส่วนของผู้ตรวจเลือกตั้งกลางของแต่ละการนะครับ มันจะยาวนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างที่ บางทีคนลักษณะผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็น
ท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะที่เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ในวันนี้นะคะท่านผู้ที่จะจัดทำขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ความรู้กับผู้สมัครทุกท่านนะคะเพื่อที่จะเป็นหลักประกันว่าวันที่ 22 มิถุนาใช่ไหมคะ 22 มิถุนา 2567 นะคะ จะไปครบกำหนด 18 นาฬิกาของวันที่ 31 มกราคมก็คือพอ 18 นาฬิกาของวันที่ 31 มกราคมท่านต้องยุติการหาเสียงทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะในกรอบระยะเวลาการหาเสียงท่านผู้สมัครเมื่อ 4 ปีที่แล้วเราเลือกตั้งรู้เคยเข้าใจในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งมาแล้วแต่ว่าเราผ่าน
ในนามผู้จัดกิจกรรมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจ
การนะครับรักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมกล่าวรายงานต่อไปครับ
นะคะเขาก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าการดำเนินการของเขาต้องไม่มีลักษณะที่กระทำเป็นคุณและเป็นโทษกับผู้สมัครอื่นซึ่ง 34 นะคะของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นปัจจุบันมีการแก้ไขฉบับที่ 2 ปี 2566 เนี่ย ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นจึงได้มาจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อทบทวนความรู้ให้กับทุกท่านนะคะว่าในระยะเวลาต่อจากนี้นะคะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งก็คือวันหย่อน บัตรลงคะแนนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์การหาเสียงเลือกตั้งของเราจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตถูกต้องตามข้อกฎหมายนะคะแล้วไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งนะคะปฏิบัตินอกเหนือจากกฎหมายเพราะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อลดเรื่องร้องเรียนนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในจังหวัดปทุมธานีของเรา การร้องเรียนการเลือกตั้งค่อนข้างเยอะนะคะในส่วนของสำนวนร้องเรียนแต่ถ้าท่านได้เข้าใจกระบวนการต่างๆนะคะเงื่อนไข การหาเสียงโดยสุจริตนะคะไม่ใส่ร้ายป้ายสีคู่ต่อสู้นะคะไม่โพสต์หาเสียงในลักษณะที่เป็นการลดทอนคะแนนของฝ่ายตรงข้ามนะคะเราก็จะ ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นนะคะก็อย่างที่ท่านหัวหน้าได้กล่าวรายงานว่าโครงการนี้เรามีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ให้กับในส่วนของท่านผู้สมัครโดยมีวิทยากรจากกกต.ปทุมธานีนะคะที่จะมาให้ความรู้ในส่วนของกฎหมายเลือกตั้งนอกจากนี้นะคะเรามีวิทยากรจากปปช.นะคะที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของท่านผู้สมัครที่ท่านพ้นจากตำแหน่งและเมื่อได้รับเลือกตั้งเมื่อท่านเข้าสู่ตำแหน่งแล้วนะคะท่านจะต้องมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอย่างไรนะคะวันนี้เราจะได้ ฟังจากวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินมาให้กับ ท่านนะคะวันนี้ สำหรับ วันนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะ